สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำแม่พันธุ์นะครับ ตัวนี้กำลังกกไก่อยู่นะครับ ใครสนใจก็ ทักมาจองลูกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นปืนใหญ่ คู่เกิดเยียแชมป์เอพีแม่บังกรดำนะครับ นี่ครับตัวนี้กำลังกกนะครับผม2 4 6 8 10 11 ฟองนะครับนี่ แม่นี้ได้11 ฟองครับ ใครสนใจก็ ทักมาสอบถามได้นะครับ สนใจจองลูกได้นะครับ ตัวนี้ เป็นปืนใหญ่คู่เกิดเยียแชมป์ VIP แม่มังกรดำ ผสมกับ ดอลล่าบวก A10 บวกรอนนี่ บวก ลูกสาวหยกคีรีนะครับผม สวยงามมากนะครับตัวนี้ นี่ อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับผมจะอัปเดต พ่อไก่แม่ไก่และลูกแบ่งลูกไก่ให้อยู่เรื่อยๆนะครับผม เนี่ยสนใจก็สอบถามได้เลยนะครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวจะไปแนะนำแม่พันธุ์ตัวอื่น อีกนะครับ ที่กำลังกกไก่นะครับ ตัวนี้สายเป็นปืนใหญ่บวกคู่เกิดเยียแชมป์ VIP บวก บังกรดำผสมกับ ดอลล่าบวก A10 บวกรอนนี่บวกลูกสาวหยกคีรีครับผม สายเลือดโกเซมร้อย แต่100%นะครับตัวนี้ ถึงซุ้มเล็กๆแต่ก็สายก็ชัดเจนนะครับผม รู้พ่อรู้แม่หมดนะครับตอนนี้นี่ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับผมฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้เป็นช่องใหม่นะครับซุ้มฟาริด สตูลนะครับผม นี่ครับ นี่11 ฟองนะครับ นี่ครับ สวยนะครับแม่นี้ดูครับสีเทาแก้งดำปากดำ สวยครับตัวนี้ เป็นไง สายเลือดแท้100%นะครับตัวนี้ สนใจจองลูกก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปแนะนำ แม่ปันอีกหนึ่งตัวที่กำลังกกไก่อยู่นะครับผม แม่ปันอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่กำลังกกไก่อยู่ตอนนี้นะครับ ใครสนใจก็จองลูกกันมาได้นะครับผม แม่นี้จ่ายลูกมีผลงานแล้วนะครับ ลูกถึงสนามชน 66,000 กับ 44,000 นะครับ ชุดแรก 66,000 ชุดที่ 2 44,000 นะครับตัวนี้ และลูกมันก็มีคนแบ่งไปหมดแล้วนะครับผมชุดก่อนหน้านี้นะครับรอดูผลงานลูกมันชุดที่3นะครับชุดที่4นี่ตัวนี้เป็น ลูกชายปาแมนนะครับตัวนี้ ลูกชายปาแมนนะครับผม มีทั้งหมด10ฟองนะครับแม่นี้2 4 6 8 10 10ฟองครับตัวนี้แม่นี้จ่ายลูกมีผลงานแล้วนะครับผมนี่นะครับ สนใจก็ทักกันมาจองลูกกันได้นะครับแม่นี้ครับผม ราคาเบาๆรากหญ้านะครับแบ่งปันกันไปนะครับผม สายเลือดแท้ แน่นอนครับผม ซุ้มเล็กๆแต่ว่าเน้นความชัดเจนนะครับผม นี่ตัวนี้เป็นลูกชายปาแมนนะครับ ผสมกับ พ่อที่จับผสมพ่อพันธุ์ที่ผสมก็คือ A10 บวกรอนนี่บวกลูกสาวหยกคีรีนะครับผม ดอลล่าร์บวก A10 บวก รอนนี่ บวกลูกสาวหยกคีรีนะครับผม นี่นะครับ นี่ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครสนใจแม่นี้ก็ทักมาสอบถามมาจองลูกกันไว้ได้นะครับผม10ฟองก็น่าจะแบ่งได้ อยู่ครับ สนใจทักมาสอบถามกันได้นะครับผม นี่ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผมอย่าลืม ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยครับแม่นี้สวยมากนะครับนี่ จ่ายลูกดีนะครับแม่นี้จ่ายลูกมีผลงานแล้ว ลูกชายปลาแมนนะครับผม นี่นะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม สนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับสนใจลูกไว้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวนะครับที่ผสมกันอยู่นะครับตอนนี้นะครับ นี่แหละครับพ่อพันธุ์หลักอยู่ตอนนี้นะครับผมตัวนี้เป็นเจ้าดอลล่าร์นะครับ บวก A10 บวกรอนนี่บวกลูกสาวโยกีรีนะครับผมตัวนี้ผสมกับแม่นี้อยู่นะครับยังไม่เกยนะครับตัวนี้จะเป็นลูกขุนแผนบวกม้าเหล็กบวกสตัง VIP นะครับผมใครสนใจลูกก็ทักมาจองลูกกันได้นะครับผมแม่นี้เปิดจองอยู่เหมือนกันนะครับผม อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับผม ซุ้มเล็กๆแต่สายเลือดชัดเจนแต่100%แน่นอนครับผม นี่นะครับ เจ้าดอลล่าร์นะครับผมลูก A10 บวกรอนนี่บวกลูกสาวยุคคีรีผสมกับ ขุนแผน บวกม้าเหล็กบวกสตัง VIP นะผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับสนใจก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับผมสวัสดีครับ